อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เชิญค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
เอ่อตัวของตลาดวันนี้เขาก็ย่อตัวลงไปนะคะ แต่ว่าโดยกรอบแล้วเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้กรอบที่ประเมินอยู่ก็คือว่ากรอบแกว่งอะเราประเมินเอาไว้ว่าตลาดจะเป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบด้านล่างก็คือน่าจะยังอยู่เหนือกรอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดอยู่นะคะ แล้วก็กรอบด้านบนเนี่ยจะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุด จากจุดปิดเมื่อวานนี้คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง จุด ความหมายก็คือว่าตลาดจะเป็นแนวโน้มแกว่งตัวแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งโอกาสที่จะเกิดการ rebound กลับระยะสั้นๆได้อีกระดับหนึ่งนะคะ คือในรอบ สอง วันที่ผ่านมาเนี่ย หลังจาก SET Index ลงไป low ประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะ เอากลมๆนะคะ เซ็ตก็อยู่ในโซนของการ rebound กลับจนกระทั่งมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง จุดก็เกือบๆ สามสิบ จุดนี่แหละ แต่ว่าเอ่อเราก็ยังให้มุมมองว่าตลาดยังเป็นแกว่งตัวแต่ยังมีโอกาส rebound ระยะสั้นๆได้ต่อนะคะ ภายใต้ประเด็นก็คือว่าตัวของตลาดภูมิภาคเนี่ยเอ่อถ้าเราไปเปรียบเทียบบ้านเรากับภูมิภาคเนี่ยเราติดลบในรอบปีนี้เราติดลบหนักที่สุด เพราะว่าก่อนที่เราจะ rebound กลับเนี่ยเราเกิดการติดลบไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ ในขณะที่ตลาดตลาดหุ้นในกลุ่มของทิปอะ Thailand Indo Philippines ก็ติดลบน้อยกว่าเรานะคะ อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้เขาติดลบไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะคะ แล้วก็อินโดติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นไทยถึงเมื่อวานเนี่ยเราติดลบเนี่ยจากการที่ rebound กลับมาแล้วประมาณ สามสิบ จุดอะเรายังคงติดลบ เก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับในเอเชียอื่นๆเนี่ยเอ่อ มันแทบจะไม่มีประเทศไหนติดลบเลยอะยกเว้นญี่ปุ่นอะที่ติดลบไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จีนซึ่งเป็นประเทศที่ น่าจะโดนผลกระทบเรื่องของ trade war นะแล้วก็ถ้าไปเปรียบเทียบกับ trade war ไอ้ตัวทรัมป์ สองจุดหนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย เขาโดนผลกระทบมากกว่าแต่ณปัจจุบันพอเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยเขาติดลบแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยอะแค่แค่น้อยมากอะค่ะคือเอาแทบจะไม่ติดลบเลยอะดังนั้นโดยรวมก็คือว่าเราติดลบค่อนข้างมาก แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกับตลาดในกลุ่มทิปซึ่งอาจจะมาสะท้อนจากเรื่องของความอ่อนแอในเชิงของการที่ไทยอาจจะมี จี ดี พี ที่อาจจะต่ำคาดผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนอาจจะยังไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะคะที่ประกาศออกมาเนี่ยดังนั้นมันก็เลยทำให้ไทยเนี่ยไปทางด้านอ่อนนะคะแล้วก็ประกอบกับหุ้นรายตัวที่มีน้ำหนักต่อ Market Cap ใหญ่ๆอย่างเช่น Delta เอ โอ ที เนี่ยก็มีผลกระทบเชิงลบในหุ้นรายตัวมันก็เลยทำให้ตัวของตลาดไปทางด้านอ่อนแต่ว่าโดยโซนแล้วเนี่ยการประกาศผลประกอบการของตัว คิว สี่ อ่ะจะสิ้นสุดในรอบของสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะดังนั้นโดยโทนแล้วตลาดน่าจะยังคงอยู่ในในโซนที่อิงอยู่กับเรื่องของผลประกอบการแต่ว่าพี่ก็ยังให้น้ำหนักว่าจากการที่เราลบลงไปแรงๆแต่ถ้าไม่มีปัจจัยลบเพิ่มเติมอ่ะเราอาจจะเกิดการ rebound กลับในระยะสั้นๆแต่ว่าไม่ไม่ไกลเพราะว่าก่อนหน้านี้ rebound กลับมาระดับหนึ่งแล้วประมาณร่วมๆสามสิบจุดตอนนี้ก็อาจจะมีกรอบ rebound กลับที่ยังคงติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดก่อนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ รอว่ามันจะไปถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือเปล่า
ก็คือทีนี้ตลาดเนี่ยอันนั้นเป็นกรอบความคาดหมายนะคะ
ค่ะ
ก็คือประมาณใกล้
อืมๆ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดในกรอบของความคาดหมาย ทีนี้ถามว่ามีประเด็นอะไรที่จะทำให้ตลาดเกิดการ rebound ไปที่จุดนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าประเด็นก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันก็จะไปอิงเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่สี่ แต่ว่าประเด็นที่พยายามตลาดพยายามที่จะ สนับสนุนเข้ามาอย่างเช่นพยายามที่จะให้เม็ดเงิน แอล ที เอฟ ไม่มีการขายออกมาโดยการที่จะไปตั้ง ที อี เอส จี Fund กองใหม่ขึ้นมาแล้วก็โอนเม็ดเงินที่ แอล ที เอฟ เดิมเนี่ย ไปไปเข้าอยู่กองใหม่ของ ที อี เอส จี เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่พยายามเขาเรียกไม่ไม่ขยายวงต่อการขาย แอล ที เอฟ ให้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่พยายามช่วยตลาดแต่เมื่อวานนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์เรื่องของ short sell เรื่องของ uptick อะไรพวกนี้มันก็ดูจะผ่อนคลายลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยในลักษณะเหล่านี้มันก็เลยพยายามที่จะคล้ายๆช่วยตลาดไว้ได้อยู่บ้างแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะภาพใหญ่ของตลาดไม่ได้เปลี่ยนนะคะก็คือยังเป็น sideway down ภายใต้การที่เราอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดแต่ภาพย่อยจากที่เราลงมาลึกๆมากๆเนี่ยแล้วผลประกอบการถ้าออกมาเป็นไปในลักษณะที่ตามคาดเยอะหรือว่าดีกว่าคาดระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะช่วยตลาดได้พอสมควรรวมถึงการจ่ายเงินปันผลที่จะเริ่มทยอยประกาศสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็พอจะช่วยตลาดได้บ้างนะคะดังนั้นก็เลยมองว่าเอาเป็นว่าเราลงมาระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ถ้าเราไม่มีข่าวลบแรงๆเราก็อาจจะเล่นโซน rebound ระยะสั้นไปก่อนนะคะ
โอเค <coughs> โทษทีค่ะ แล้วตัวไหนจะทำให้เกิดการ rebound ได้คะ
ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้ว กลุ่มที่ ให้เห็นภาพของกลุ่มตลาดก่อนที่เขามองว่ากลุ่มของตลาดที่ดีกว่าดีกว่า Set Index โดยภาพรวมเนี่ยมันมีแค่สองกลุ่มเท่านั้นเองคือกลุ่มธนาคารกับกลุ่มของทางด้าน ไอ ซี ที นะคะอาจจะอิงอยู่กับเรื่องของประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของผลประกอบการที่ประกาศออกมาหรือความคาดหมายผลประกอบการในปีปีต่อไปคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันที่สองอาจจะมีประเด็นเรื่องความถูกในระดับราคาในกลุ่มธนาคารและธนาคารอาจจะยังมีเรื่องของเงินปันผลเข้ามาช่วยด้วย ส่วนในเรื่องของกลุ่มอื่นๆนะคะที่อ่อนแรงมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโรงพยาบาล กลุ่มของทางด้านค้าปลีกกลุ่มท่องเที่ยวแม้ว่าพวกนี้จะมีโซนผลประกอบการที่อาจจะยังคง ดูดีในช่วงของไตรมาสที่สี่แต่หุ้นก็อ่อนแรงมาตั้งแต่ประกาศผลประกอบการไตรมาสสามแล้วเราก็เลยมองว่าตอนนี้หุ้นจะมีสองแบบแบบนึงก็คือว่าเราจะเล่นหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ตก็จะต้องไปเน้นหุ้นแบงก์กับหุ้น ไอ ซี ที อะค่ะส่วนอีกกลุ่มนึงที่เราอาจจะเน้นการ rebound กลับเพราะหุ้นลงมาเยอะอะก็จะเป็นเน้นหุ้นที่มีการปรับตัวลงไปแรงๆก่อนหน้าอย่างเช่นในตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยพี่ก๊อฟก็จะมีแนะนำตัวของบำรุงราษฎร์ที่เป็นโรงพยาบาลลงไปลึกนะคะตอนนี้ก็อยู่ในโซน rebound กลับขึ้นมา บี ซี เอช อย่างเงี้ยเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตัวของ บี ซี เอช อะค่ะโรงโรงพยาบาลนะ
ประมาณเกษมราษฎร์ค่ะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็อาจจะมีการกระจายตัวเข้ามาดูว่าหุ้นตัวไหนที่เคยลงไปลึกๆนะคะแล้วอาจจะต้องอิงอยู่กับเรื่องของผลประกอบการแล้วก็อาจจะอยู่ในส่วนของการ rebound กลับก็เริ่มเก็บเอ่อ recommend กลับมาเก็งกำไรระยะสั้นภายใต้การแค่คาดหมาย rebound นะคะเอาประมาณนี้นะ
ค่ะตัวไหนฮะ
ค่ะตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้แข็งกว่าตลาดนะคะแนะนำก็วนๆมาหลายรอบตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ก็เอาเป็นตัว True นะคะ
ค่ะ
ตัว True เนี่ยในช่วงของตอนสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยววนเล่าให้ฟังก่อนจริงๆตัวนี้แนะนำมา
การเช่นค่ะ
<coughs> มาต่อเนื่องนะคะมาหลายหนละแล้วก็ในช่วงของต้นสัปดาห์นี้วันวันที่สิบเจ็ดวันจันทร์ก็นะก็ก็มี recommend ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแล้ววันนี้ก็ขอมาวนอีกรอบหนึ่งในระยะที่ผ่านมาก็จะถูกวนหลายหลายรอบเหมือนกันมี True เนี่ย ตลาดวนหลายรอบมากมี True มี วี จี ไอ เนี่ยจะวนหลายรอบ บี เอ เงี้ยจะถูกวนหลายหลายหลายรอบมากๆรวมถึง ตัวของบางจากอะไรพวกเนี้ยนะคะทีนี้วันนี้ขอวน True กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ภายใต้ True เนี่ยเรามองว่ามันมีประเด็นเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่สี่แล้วก็โทนของผลประกอบการในปีหกแปดนะคะที่อาจจะมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อนะคะก็เลยทำให้มองว่า True น่าจะมีโอกาสของการที่ไต่ระดับเป็นไปในเชิงของการที่น่าจะเกิดการเก็งกำไรได้ต่อเนื่องทีนี้กรอบของการแกว่งเนี่ยเมื่อวานนี้เขาปิดตลาดอยู่ที่ระดับประมาณ สิบสามบาทยี่สิบ นะคะพี่ก็มองว่าตัวของ True เองเนี่ยจริงๆเมื่อวานนี้เขาน่าจะเริ่มชนกรอบประมาณ สิบสามจุดสี่ ดังนั้นการที่น่าจะมีการพักตัวแต่ว่าการพักตัวนี้ต้องอยู่ภายใต้กรอบที่ไม่ต่ำกว่า สิบสองบาทสี่สิบ นะคะดังนั้นกรอบแกว่งของเขาจะอยู่ประมาณสัก สิบสอง เอ่อ สิบสองจุดห้า โดยประมาณนะคะไปจนกระทั่งประมาณถึง สิบสามบาทห้าสิบ หรืออาจจะได้ถึง สิบสามบาทแปดสิบ แต่อย่าปิดต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ นะ ก็เอาเป็นว่าน่าจะมีโอกาสของการที่เขาเรียกว่าแกว่งตัวเป็นไปในเชิงของการเก็งกำไรภายใต้กรอบนี้ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่สองนะก็จะเป็นตัวของทางด้านโรงพยาบาลแต่ว่าจากการที่แนะนำมีบำรุงราษฎร์มี
ค่ะ
บี ซี เอช ไปเนี่ยวันนี้ก็มาขอแนะนำที่ตัวของ Master ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ธนาคารไม่ใช่โรงพยาบาลหลักๆที่ที่เหมือนโรงพยาบาลพวก บี ดี เอ็ม เอส บี เอช อะไรพวกเนี้ยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศัลยกรรมเนาะทีนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่อาจจะเป็นหุ้นโรงพยาบาลตัวเล็กแต่ว่าอาจจะเป็นหุ้นเก็งกำไรแต่ว่าจะไม่เหมาะกับคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเก็งกำไรแบบคือถือยาวอะไรขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
เหมาะแค่ว่าเป็นการที่อาจจะมีลุ้น rebound ระยะสั้นภายใต้ที่ลงมาค่อนข้างลึกจากการลงมาประมาณจากกรอบด้านบนประมาณ สี่สิบแปด บาทนะคะแล้วก็ลงมา low อยู่ประมาณสัก ยี่สิ หก บาทโดยประมาณคือการ rebound กลับ ตอนนี้เรามองว่าอาจจะเป็นการ rebound ระยะสั้นๆ ภายใต้กรอบแกว่งก็คือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ ถึงระดับประมาณสักใกล้ๆ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ถ้าปิดต่ำกว่า ยี่สิบแปดจุดห้า เนี้ย เอ่อ ปิดต่ำกว่า ยี่สิบแปด อันนี้ต้อง stop เก็งกำไรไปสำหรับตัวของทางด้าน Master นะคะ ส่วนตัวที่สามก็จะไปอยู่กลุ่มของ Food and Beverage ก็เป็นตัว โคโคโค่ นะคะ ตัวนี้ก็ลงมาลึกเหมือนกัน ตัวนี้ลงมาจากยอดประมาณ สิบสองบาทห้าสิบ ลงมา low ประมาณ แปดบาทสิบห้า ตังค์ เริ่มเกิดการ rebound กลับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะติดกรอบแนวต้านใกล้ระดับประมาณสัก เก้าบาทสามสิบห้า ค่ะ เก้าบาทสี่สิบ เนาะ ดังนั้นกรอบแกว่งถ้ายังไม่ผ่านจุด เก้าบาทสี่สิบ อ่ะ อาจจะเป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบ เก้าบาทถึง เก้าบาทสี่สิบ ไปก่อนนะคะ อ่า ถ้าเอากลมๆก็คือแกว่งกรอบประมาณ เก้าบาทถึง เก้าบาทห้าสิบ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเขาปิดต่ำกว่า เก้า อันนี้ต้อง stop เก็งกำไรนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มยืน rebound เนี่ยกรอบ เก้าบาทห้าสิบ ได้เนี่ย ค่อยคาดหวังอีก ห้าสิบ ตังค์ไปที่ระดับ สิบ บาทนะคะ ก็จะประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยก็จะมี Coco True แล้วก็ Master แต่ว่า True เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าเซ็ตก็เล่นภายใต้กรอบปรับราคาไปทางด้านบวกขึ้นข้างบนนะ แต่ว่าตัว Coco กับ Master เนี่ยก็จะเล่นภายใต้ของการคาดหมายการ rebound กลับนะคะ แต่อยากจะเรียนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าลืมดูผลประกอบการนะ เพราะผลประกอบการจะเป็นตัวที่ทำให้ระดับราคาเนี่ยถ้ามีการ rebound หรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของผลประกอบการเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <clears throat> โทษทีค่ะ <clears throat> ค่ะก็เลือกหุ้นที่เป็นลักษณะ rebound เนาะ
ค่ะ เลือกหุ้นลักษณะที่วันนี้อาจจะสองตัวเป็นเรื่องหุ้น rebound แต่อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นแข็งแกร่งกว่าเซ็ตแต่ว่าวันนี้อาจจะมีย่อนิดนึงสำหรับตัว
อ๋อ
True ภาพใหญ่ยังเป็นเป็นทางบ้านบวก
แล้วพวกที่ เออแล้วพวกที่ลงลึกอย่างเช่นพวก เอ โอ ที พวกอะไรอย่างเงี้ยล่ะมันน่าจะ rebound ไหมพวกนี้ค่ะ
อ่า คือเรียนอย่างนี้ก่อนละกัน เชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย เอ โอ ที มันมีประเด็นที่นักวิเคราะห์เขามีความความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดความเสี่ยง เรื่องของเอ่อตัวของเขาเรียกว่าค่าสัมปทานนะคะ ค่าพื้นที่นะที่มีการค้างอยู่นะ ทีนี้ในตัวของ เอ โอ ที เนี่ยหลังจากหลุดกรอบไป ห้าสิบ บาทลงมาเนี่ยแม้ว่าจะเกิดการ rebound ระยะสั้นๆในเชิง trading เนี่ยมันก็จะติดกรอบหลายระดับเลยอะไม่ว่าจะเป็น สี่สิบห้า สี่สิบแปด หรือ ห้าสิบ บาทนะคะถ้าคาดหวังว่าจะเกิดการ rebound กลับมันก็อาจจะพอเป็นไปได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กว้างนักก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เล่าก็คือจะติดกรอบด้านบนประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้นักวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยเขามีการปรับเป้าของ เอ โอ ที จากเดิม หกสิบเจ็ด มาเหลือประมาณ ห้าสิบสองบาทเก้าสิบ มันก็จะใกล้กับสิ่งที่พี่ก๊อฟประเมินไว้อะการ trading เนี่ยมันก็จะติดกรอบประมาณใกล้ ห้าสิบ บาท หรืออาจจะดีกว่านั้นอีกนิดหน่อยก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้ไปดูว่าเขามองว่าเอ่อเขามีการปรับประมาณการลงแต่เอ่อถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว King Power ณ ปัจจุบันก็ยังคงรับรู้รายได้ตามเกณฑ์ปกตินะ แต่มันมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการปรับไอ้ตัวของเอ่อเงื่อนไขอะค่ะ มันก็เลยทำให้ นักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเขาก็ยัง recommend เป็นแค่ hold เฉยๆสำหรับ เอ โอ ที นะคะ ส่วนตัว Delta เนี่ยพี่ก๊อฟไม่ได้ cover นะเชิงปัจจัยพื้นฐานเพียงแต่ว่าตัว
ค่ะค่ะ
Delta เนี่ยมันก็เป็นหุ้นที่ พี อี แพงอยู่แล้ว แล้วก็นักวิเคราะห์ในอดีตก่อนที่จะมีผลกระทบไอ้เรื่องของผลประกอบการต่ำคาดเนี่ย Delta ก็เป็นหุ้นที่ เจอผลกระทบเชิงลบในรอบปีนี้หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี เอ็ม ที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาษีอะนะคะ แล้วก็เรื่องของอันที่สองก็คือเรื่องของทางด้าน DeepSeek ที่เป็น เอ ไอ สัญชาติจีนที่มีต้นทุนต่ำกว่าพวก Nvidia นะคะ อันที่สามก็มาจากเรื่องของทางด้าน เจอเรื่องของตลาดหลักทรัพย์จะใช้ cap weight อ่ะก็คือไม่ให้หุ้นในรายตัวเนี่ยในเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วมาเจอสุดท้ายก็คือเรื่องของผลประกอบการเนี่ย ตัวเดลต้าก็ทอนตัวลงมาโดยตลอดนะคะ ทีนี้ในเชิงของการทอนตัวเนี่ยมันหลุดหลายกรอบแหละ ไม่ว่าจะเป็นการหลุดกรอบตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบมาหลุดกรอบหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ตอนนี้กำลังจะทดสอบอยู่ที่ระดับประมาณเจ็ดสิบหกอะค่ะ หรือว่าเอากลมๆคือเจ็ดสิบห้าบาท ดังนั้นเนี่ยถ้า ถ้าเขายังไม่หลุดกรอบเจ็ดสิบห้าเอ่ออาจจะเห็นถ้าเราเราเริ่มเกิดการฟื้นตัวได้เนี่ยมันก็อาจจะมี rebound ที่ภายใต้กรอบเนี่ยเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสองนะคะ แต่อย่างว่าก็คือว่าตัวของตลาดตัวของระดับราคาหุ้นเองเนี่ยมันก็เป็นระดับราคาที่เอ่ออาจจะขาดปัจจัยที่มันสนับสนุนทางด้านบวกอยู่ มันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยพอหลังจากที่มันหลุดกรอบเนี่ยกรอบเวลามันฟื้นตัวมันจะค่อนข้างจำกัดแล้วก็ค่อนข้างยากหน่อยนะคะแล้วยังไม่ได้ปิด downside นะ ถ้ามันมีการถอนทอนตัวหลุดกรอบเจ็ดสิบห้าบาทลงไปเนี่ย ในเชิงของการ trading มันก็จะเปิด downside อีกอย่างน้อยก็มีห้าบาทไปเจ็ดสิบบาทก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะอืม ถ้างั้นแนะนำยังไงต่อคือไม่เอา
อืมเวลาหุ้นมันเปลี่ยนเทรนแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง เอ โอ ที หรืออย่าง Delta พี่ก๊อฟก็ไม่แนะนำนะ นี่เทรนในเชิง trading มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนใหญ่เลยนะ <laughs> อย่าง เอ โอ ที หลุดกรอบห้าสิบ Delta เนี่ยหลุดกรอบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเทรนในเชิงของความความคาดหมายเรื่องของผลประกอบการก็ต้องไปติดตามดู เพียงแต่ว่าตัว เอ โอ ที เรา cover แต่ตัว Delta เราไม่ cover ก็เลยเอาไอ้สิ่งที่ได้มีการอ่านจากบทวิเคราะห์ของน้องๆ หลายๆใน Broker View เนี่ยมาประมวลผลให้ฟังแล้วกันนะคะ
มีคำถามนักลงทุนต่อเนื่องว่าถ้า เอ โอ ที ลงทุนระยะยาวจะได้ไหมฮะ
อืมเงินปันผลที่พี่ก๊อฟลองดูจากนักวิเคราะห์เขามันก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ
ไม่คุ้ม ค่ะ
เงินเงินปันผลอยู่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าเอง อืมอาจจะหาหุ้นตัวอื่นคือเวลาเราเลือกลงทุนเราต้องถามตัวเองว่าเราอยากจะเลือกลงทุนด้วยประเด็นอะไรหนึ่งอันอยากจะเลือกเพราะว่าเราได้เงินปันผล อันนี้ก็ต้องไปเลือกหุ้นที่ได้เงินปันผลที่เด่นกว่าอันที่สองว่าอยากจะเลือกหุ้นที่มีส่วนต่างราคาอันนี้ต้องเลือกหุ้นที่มีการ growth ในระดับราคานะคะซึ่งตอนนี้ เอ โอ ที เนี่ยมันคือเรื่องประเด็นของ King Power เนี่ยเขาก็เป็นสัดส่วนพอสมควรเนี่ยใน เอ โอ ที นะคะดังนั้นมันก็คือถ้าเขามีการปรับเงื่อนไขปรับอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีผลกับระดับราคาของเขาก็อันนี้ก็เลยทำให้มองว่าเอ่อมันตอนนี้นักวิเคราะห์เขาพื้นฐานเขาไม่ได้มองเป็นหุ้น growth อ่ะ แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะ แต่เขาบอกว่าตัวของ King Power เขาให้เหตุผลว่าให้ยอดบิลของการใช้จ่ายอ่ะของนักท่องเที่ยวมัน drop ลงนะคะ แม้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ มันก็เลยทำให้ตัวของเขาอาจจะขาดในเรื่องของสภาพคล่องตามข่าวนะในหน้าหนังสือพิมพ์นะก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาจะเลือกหุ้นลงทุนเนี่ยเราต้องเลือกหุ้นว่าหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราหวังว่าในอนาคตยาวๆแล้วตัวนี้มันน่าจะมีฟื้นตัวกลับอ่ะก็ต้องไปดูอีกทีว่าระดับราคาไหนควรจะเป็นระดับราคาที่มันเริ่ม เขาเรียกสะเด็ดน้ำต่อการที่เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะ มันจะทอนตัวลงกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะได้ค่ะคนที่อยู่ในวงการตลาดหุ้นมานานจะเข้าใจบริบทที่พี่ก๊อฟอธิบายนะฮะทุนก็จะได้เติมเต็มนะฮะในเรื่องราวของการทอนตัวหรือเรื่องราวภาพใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะก็เป็นไอเดียนะคะนักลงทุนในส่วนหุ้น rebound นักลงทุนต้องมีความรู้และก็ความเข้าใจสำหรับหุ้น rebound มันก็ไปได้ไม่ไกลมากนักแต่มันจะ rebound นั่นเองจากคำแนะนำในตลาดในตอนนี้นะคะนักลงทุนหุ้นที่มีการ rebound True Master Coco นะคะใครที่เทรดเป็นก็จะเข้าใจว่าการ rebound คืออะไรขึ้นเพื่อที่จะลงขยับถอยต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะนักลงทุนค่ะอ่ะก็เป็นเรื่องราวของตลาดก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับ เค ที บี Bank นะฮะที่ขยับขึ้นมาอย่างรุนแรงเหลือเกินอ่าทำ new high แต่ไม่ all time high นะฮะทำแค่ new high ในรอบปีรอบปีเท่านั้นเองนะสำหรับ เค ที บี Bank นะฮะ high เมื่อสักครู่นะฮะในรอบปีก็คือ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ก็เหลือเชื่อกลับมาได้ด้วยเหตุผลหลากหลาย อาร์ โอ อี อะไรต่างๆแล้วก็โบรกเกอร์ในประเทศไทยได้มีการปรับราคาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะอ่ะจะดูซิว่าไปถึงไหนสำหรับ เค ที บี Bank นั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะ